เอาเสร็จแล้วด้านหลังมาต่อด้านหลังเลยครับ ด้านหลังเชิญครับที่อยู่ด้านในมาต่อด้านหลัง นะครับเชิญนะครับที่ชมรมคนรักในหลวง กรุงเทพมหานคร
กิจกรรมในวันนี้นอกจากการมาปรากฏตัวแล้วทุกคนต้องแยกย้ายกลับไปในชุมชน แล้วก็ไปดูแลชุมชนของตัวเอง เรื่องความสะอาดก็ดี เรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ดี เรื่อง ระเบียบในชุมชนก็ดี ซึ่งเหล่านี้เป็นความดีที่องค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวท่านสอนพวกเรานั้นว่าเราให้คนทำความดี ท่านตรัสเสมอว่า ทำงานกับเราไม่มีอะไรให้แต่เรา มีความสบายใจความสุขใจที่ได้ทำความดีในประเทศไทย เราจะแสดงตัวตนให้กับประชาชนในกรุงเทพมหานครทั้งทั่วประเทศไทยทราบว่ามีกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆบนแผนที่ประเทศไทยชื่อชมรมคนรักในหลวงเขตราชเทวีกำลัง แสดงความจงรักภักดีแสดงความ ปกป้องสถาบันองค์พระมหากษัตริย์ เพราะว่าเรามั่นใจว่าในประเทศไทยเนี่ยควรจะมี3เสาหลักก็คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เราก็คงจะรวมถึงพระราชวงศ์จักรีทั้งพระราชวงศ์ซึ่งเราเคารพนับถือปู่ย่าตายายสอนเรามาตลอดว่าเราควรที่จะมีความจงรักภักดีต่อพระองค์จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และทำตัวเป็นคนดีในสังคมครับ